เอาฉากไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์นะครับของคอนเสิร์ตในครั้งที่ผ่านมา เอามาสร้างเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปีนี้นั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งคู่ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่เริ่มต้นรายการ น้องชายของเราสองคนครับ มีความจิ้นและความฟินในตัวเองสูงมาก เขาไม่ใช่ใครอื่น เขาคือมาริวแบนจี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Come on man, come on man, come on man, yeah, come on man,
สวัสดีครับ
Yo อ้าว
yeah.
come on man
Yeah, yeah, yeah,
yeah
แรปเปอร์เขาทักทายกัน
go down go down
yeah กูดาวโอเคโอเค
yeah you go down มาล้อเล่นครับล้อเล่น
ยาย เบน
เมื่อกี้พี่
พี่เขินเลยนะเมื่อกี้พี่อย่างนี้แล้วเราหันไปทางนู้น
เหรอก็นึกว่าจะมาคู่นี้
พี่เขินเลย พี่เขินเลยพี่เขินเลย
มุกพี่มุก
ไม่ทันแล้วนี่รายการสดตัดใหม่ไม่ได้ไม่ต้องบอกบุ๊กนะฮะต้อนรับนะฮะ
อะไร
ครับ
น้องมาริวน้องเบนซ์
น้องมาริวและน้องเบนซ์นะครับผม
ครับผม
นะฮะเข้าสู่สยามเด็กเล่น plus เรากลับมาเพราะนี่แหละสิ่งที่อยู่ข้างหน้าน้องนะครับก็คือ
อ่า
True Move H Present นะครับ
นี่
F Virgin Fin Concert ของเรา
คือหมอน
AF Virgin Music Concert นะครับผม
นั่นเอง นะฮะอยากให้เล่าสักหน่อยว่าคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันคืออะไร
ถ้าพูดถึงคอนเซปต์นะพี่คือจริงๆอ่ะมันต้อง มองย้อนตอนที่คอนเสิร์ต reunion แล้วมันก็จะมี part ที่แบบว่ามี
อืม
เป็น
คู่จิ้น
part คู่จิ้น
อ่ะใช่
อืม
มาโชว์ในแบบที่เราไม่เคยเห็น
ใช่
ถูก
ใช่ครับแล้วปรากฏว่ามันประสบผลสำเร็จครับ แฟนๆทั้งแฟนๆแล้วแฟนคลับเนี้ยชอบ
อืมใช่ครับ
ก็เลยจัดครั้งนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ออกตัวก่อนว่าตอนนั้นเรา ไม่ได้อยู่ใน part
ใช่
ของคู่จิ้นในครั้งนั้น
ใช่ตอน
ครับผมประสบความสำเร็จนะครับผม
นั้นเป็นเปิดตัวครับใช่
นะฮะ
แล้วคอนเสิร์
แต่ว่า
ตในครั้งนี้นะครับผมจะมีความยิ่งใหญ่อลังการสักขนาดไหนครับผมมาสองคนแล้วด้วยเพิ่มอีกสองคน
ก็อย่างความยิ่งใหญ่เนี่ยนะมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับด้วยตัวศิลปินด้วย
ครับผม อืม
นะครับผมมีหลายคู่เลยนะครับที่มาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็มีพี่เต๋าพี่คชา
อืม อืม
อืม
มีพี่ไบร์ทพี่เนทพี่เอ็มพี่น้ำแล้วก็มีเราทั้งสองคนที่เป็นคู่จิ้นล่าสุดครับ
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งแต่ละคู่เองก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ครับ
น้องเต๋าน้องชาผมนี่โอ้โหเรียกว่า
นี่ก็สุดๆเหมือนกัน
จิ้นฟินห้างแตกตลอดเวลา
อันนั้นเป็นรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
ในรุ่นใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะอย่างน้องวีเจเนสของเราน้อง
อืม
อืมใช
ไบรท์นี่
่
ก็เรียกว่าหลังๆเนี่ยนอกจากจิ้นแล้วนะฮะยังเป็นคู่กัดกันด้วย
อืม
ใช่ตามคอนเซปต์ครับ
แซวกันไปแซวกันมานะฮะกัด
ผมว่าเขาดูไม่ค่อย
ครับผม
แกล้งกัน
ดูแบบว่าดูกัดกันดูตีกันมากกว่าอะไรอย่างงี้
เขาเป็นจิ้นแบบแกล้ง
อ่
เออ
คือ
า
ใช่
ชอบแกล้งกันสองคนนี้
อ่าฮะอ่า
อำกันไปอำกันมา
ครับผม
ใช่
นะฮะแล้วก็อีกหลายคู่อย่างน้องเอมน้องนางก็น่ารัก
อันนี้คู่เซ็กซี่
คู่เซ็กซี่แล้วผมกรี๊ดมากตั้งแต่ตอนแถลงข่าว
อืม
ครับ
ครับ
น้องเอมเซ็กซี่มากกว่านั้น
ใช่
แล้วยังมีการอะตึอะตึแบบตามเพลงเขาให้ดูอย่างเงี้ย
อะไรครับอาจื
เต้น
อ๋อเต้น
เต้นไง
ใจนี่หายว้าบอยู่ตรงนี้เลยจริงๆนะฮะก็เลยคิดว่าโอ้โหในครั้งนี้ถ้าอย่างแรกเลยคือเป็นแฟนคลับนี่คือกรี๊ดระเบิดไปแล้ว
เออ เรียกว่าแต่ละคู่จัดเต็มมันกันแน่นอนอ่ะครับผม
นะฮะส่วนใครที่ติดตาม AF ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือเต็มอรรถรสเนาะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
แน่นอนครับ
นะฮะอย่างเราสองคนเองไม่ธรรมดานะฮะ
อืม
ครับ
เพราะว่างานนี้ซ้อมหนักเลยนะฮะ
ครับผม
โหก็
อ่า
แบบ มันเรามีคิดโชว์นะคิด
ใช่คือแบบด้วยเป็นคอนเสิร์ตแรกครับผมพวกผมก็ค่อนข้างจะมีความกดดันแหละ
อืม ใช่
ด้วยความที่แบบรุ่นพี่อีกคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอีก
เฮ้ยนายอย่ามาบอกว่านายกดดันวันแถลงข่าวนี่นายแย่งซีนคนอื่นกระจายเลยสองคนนี้
ยังไงครับ
ผมนี่ตีลังกา
ว่าแฟนคลับนี่
พี่
ออกไปร้องเพลงเลยหรือเปล่าฮะ
ยังไงครับพี่
อดท้ออดท้อ
วันแถลงข่าวเป็นไงครับพี่แจ๊ค
สอง คือคู่นี้นะจากที่ผมเห็นนะคู่นี้เขามีความน่ารักในเรื่องของความมีมุก
ครับ
อื
แบบ
ม
มุกหยอดอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
มุกหยอดอ่ะแล้วก็พวกหยอดชอบหยอดแฟนชอบหยอดแฟนคลับ
อ่า อ่า
อ๋
สอง
ครับ
อ
คนนี้เขาจะเด่นเรื่องนี้มาก
ครับ
แฟนคลับนี่กรี๊ดสนั่น
อ่า
ไม่แต่ว่ามันก็แบบปรึกษากันมาก่อนอะไรอย่างงี้
เอาเตรียมเหรอ
อย่างวันนั้นก็เบนก็แบบกระซิบเอานะเอามุกนี้มุกนี้
อ๋อ เรียกว่าเตรียมมาจากบ้าน
จำได้ไหมวันนั้นพู
เราวางแผนกันมาประมาณ4 เดือนครับเพื่อจะเล่น
ดว่าอะไรจำได้ไหม
วางแผนเรื่องเล่นมุก
เพื่อจะเล่นวันแถลงข่าววันนั้นวันเดียวใช่ไหมครับผม
เราเล่นครับ
ไปเปลี่ยนมุกมา <laughs> วางแผนมา4 เดือน
เขาจะมีหยอดของเขาแบบนี้ตลอดนะฮะทีนี้เมื่อกี้พูดถึงความพิเศษแล้ว
อืม
ครับ
เห็นบอกว่าคิดหนักเตรียมหนักเพราะเราเป็นคู่ล่าสุดด้วย
อืม ครับ
ใช่
เรายังไม่เคยเจอกับเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใช่ครับใช่
นะฮะ สองคนเองพอจะเกริ่นๆได้ไหมในความพิเศษของเราเอง
มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
เฉพาะคู่เรา
ความพิเศษนะครับก็ เอาเป็นว่าใครที่แบบว่าชอบเราหรือว่าชอบมิตรภาพของเราตอนอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
โมเมนต์ต่างๆที่เราเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วชอบนะครับคอนเสิร์ตเนี้ยมีให้คุณเห็นแน่นอนเพราะว่าออกมาจากบ้านนะพี่นึกออกป่าว่ามันไม่มีกล้อง
อืม
ไม่มีอะไรมาตามติดเราละ
อืม
อืม
พวกแฟนคลับนะครับหรือว่าคนที่ชื่นชอบเราเนี้ยก็จะไม่ได้เห็นโมเมนต์ต่างๆแล้ว
อืม
ถ้าอยากเห็นนะครับโมเมนต์แบบนี้จะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
นะ
อืม
AF Virgin Fin Concert ของเรา
ครับ
ครับผม
นะครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะต้องถามสองคน โอเคล่ะมีการเริ่มคุยแล้วว่าเราอยากเอาโมเมนต์แบบนั้นกลับมา
อืม
นะฮะแต่ว่า
ครับ
ส่วนร่วมในคอนเสิร์ตของเรา
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการแผน
อืม
พวกโชว์พวกเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้มีส่วนร่วมอะไรเพิ่มเติม
มีส่วนร่วมอะไรกันบ้าง
อืม
ใช่ครับก็จริงๆส่วนร่วมอะเรามีค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่า
อืม
คืออย่างที่บอกพี่มันเป็นคอนเสิร์ตแรกแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยอย่างเงี้ยก็ส่วนร่วมของเราคือการเลือกเพลง มันก็
ที่จะมาใช้แล้วฟินสุดๆนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเลือกเพลงเสร็จแล้วมันก็จะมี part แบบร้องคนเดียวบ้างร้องคู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็พยายามแบบอ่ะถ้าร้องคนเดียวเราจะทำดนตรีแบบไหนถ้าร้องคู่เนี่ย จะใส่อะไรเข้าไปอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แสดงว่ารอบนี้มาริโอกับเบนนี่แทบจะได้ดีไซน์โชว์ของตัวเอง
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เกือบทั้งทุกกระบวนการขั้นตอนของพี่ๆเขาเลย
ใช่ใช่แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานแหละครับที่ว่าเขาเป็นคนช่วยเราคิดว่าเออดีไหมผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ ใช่ ครับอืม
คือเขาเรียกว่าคุยกันอะเนาะ
คุยกัน
ใช่ครับ
ว่าน้องอยากได้แบบไหน
ปรึกษากันใช่
ทีมงานอาจจะ
ใช่
มีตั้งแกนรอไว้ให้แล้วพวกเราก็ช่วยประกอบร่างกัน
ใช ใช่ ใช่ก็
ครับ
ใช่
มือใหม่อะพี่ก็ต้อง
นะฮะ
แนะนำเข้าไปใช่
ช่วยกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นว่ามาริวกับเบนซ์เองก็จะได้โชว์ในสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัด นะฮะก็ต้องติดตามใน
แน่นอน
แน่นอน
คอนเสิร์ต
มีถนัดแล้วก็มีแบบที่ไม่ถนัดแบบพิเศษด้วย
ครับ ก็ ใช่
อยากท่ายากคือเรียกว่าท่ายาก
ใช่ มีแบบเป็นท่าไม้ตายให้ด้วยครับ
เขาเรียกว่าคอนเสิร์ต AF Virgin Fin Concert เนี่ยนะครับผมมีอะไรจิ้นๆให้แฟนๆได้ฟินกันบ้างดีกว่า
ครับ
โอ้พี่
ตามชื่อเลยดีกว่า
จิกเล็กมือเล็กเท้าแบบเลือดไหลกันเลยครับสนุกมาก
อย่างที่ บอกเพราะว่าแต่ละคู่ใช่ไหมครับเราออกจากบ้านกันมานานแล้วอย่างพวกพี่ๆเขาด้วยก็เช่นกัน
อืม
พวก moment ต่างๆที่แบบเรามิตรภาพความเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับได้เห็นแน่นอนในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
นะฮะ
เรียกว่าก็ได้สมใจจิ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวกลับไปที่แฟนเพจเรานิดนึงนะฮะตอนนี้เราให้ทุกคนแชทเข้ามาในหน้าแฟนเพจของเรานะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะฮะเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายเราถึงจะบอกผู้โชคดีนะครับ
ฟินกันเต็มที่ ครับผม อืม
ถามวันนี้ถามไปว่าถ้าเกิดว่า มาริวกับเบนซ์เองเนี่ยต้องแต่งตัวเป็นการ์ตูน
ครับ
อยากให้แต่งตัวเป็นการ์ตูนคู่อะไรกัน มีส่งมาเพียบเลยนะฮะโอ้โห
เมื่อกี้เห็นโดเรมอนโนบิตะป่ะ
นะฮะ อยากให้เป็นโอ้โหนี่ผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับผมมองไม่เห็นครับ
โดเร
โกเลมเลยเหรอ
โดเรมอน
อ๋อ
ครับ
นะฮะบางคนบอกชินจัง
ครับผม
นะฮะบางคนบอก แต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนเต๋าคชาเฮ้ยแต่
หนูริวเป็นลิง
เฮ้ย
เต๋าคชาไม่ต้องแต่งเต๋าคชาไม่
เป็นคน
แล้วเขาเป็นคนเขาเป็นคน
ต้องแต่ง จะบ้าเหรอ นะ
แต่เหมือนการ์ตูนไง
ลูฟี่กับโซโลในวันพีซนี่เซเลอร์มูนนะเซเลอร์มูนก็มีนะ
อ๋อ เฮ้ยเซเลอร์มูน
เฮ้ยเซเลอร์มูน
ได้
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนมันมีอดีตอยู่มันมีอดีตอยู่
เฮ้ย เอาอีก
เขาบอกว่าแต่งในบ้านแซ่บมาก
มี
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าเคยแต่งกันแล้วเคยเล่น
หมายถึงตอนอยู่ในบ้านนี่เหรอ
ไปเล่นละครแล้วคนนี้มันก็จะคนละแบบกันก็คืออย่างผมเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบน่ารักคิกขุอะไรอย่างเงี้ยส่วนของเบนนี่ก็เป็นแบบ
เป็นเซเลอร์มูนเซ็กซี่
เซ็กซี่โชว์วิวอะไรอย่างเงี้ย
สั้นๆกระโปรงสั้นๆขอร้อง
วันนั้นมาริวเป็นอะไร
คือ
เป็นเซเลอร์มูนเหมือนกันสีแดงสี
เป็นเซเลอร์มูนครับ
เหมือนกัน
แดง
เป็นกระโปรงแดง
เป็นเซเลอร์มูนมีหลายตัว
แล้วก็ทาหน้าขาวๆแล้ว
อ๋อ ก็คือเป็นทั้งคู่นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับผม
ใช่ฮะ
ขอร้องอย่างหนึ่งนะครับเมื่อจบรายการแล้วอย่าไป search หาดูนะ
ไม่ต้องรอจบรายการครับ
ไม่ครับ
search ตอนนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผมเนี่ยตอนนี้แฟนคลับบอกไม่ครับ ไม่พลาด นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับวันนี้ True Move H นะฮะฝากเอาบัตรคอนเสิร์ตมาแจกนะครับ
อ่า
2,500 บาท 2 ใบนะฮะ1 รางวัล
ใช่ครับ1 รางวัล2ใบด้วยกันนะครับผม
ถูกต้องนะครับผมเข้าไปที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/truemusictv นะฮะเราขึ้นหน้า FB Chat กับสยามเด็กเล่น Plus ไปแล้วนะครับแล้วก็หัวข้อเราบอกให้แล้วว่าอยากให้มาริวกับเบนซ์เนี่ยเป็นตัวการ์ตูนอะไรคู่กันนะครับก็ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนั่นเอง
ครับผม
ครับ
นะฮะมาริวกับเบนซ์นี่เป็นคนเลือก แจกให้กับ1ผู้โชคดี
คนเดียวเท่านั้น
ครับผมนะฮะกลับมาคุยเรื่องของคอนเสิร์ตกัน
อ๋อ
คอนเสิร์ตกันดีกว่า
ต่อ
ครับ
นะครับผมตอนนี้ฝึกซ้อมกันเป็นไงบ้างแล้วครับความพร้อมในการแสดง
นะฮะ
ความพร้อมนะครับก็อย่างที่บอกก็คือคิดเพลง
อืม
แล้วนะครับคิดโชว์แล้วตอนนี้ก็ ถึงเขาเรียกว่าขั้นตอนของการซ้อมเพื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรเคาะเคาะเคาะตบตบตบให้มันแบบเข้าที่ให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมให้มันเข้าที่ ใช่
อืม
ครับ
อืม
อย่างเราเองได้รู้คอนเซปต์แบบพี่ๆคู่อื่นเขาบ้างไหม
คนคู่อื่นมั้งยัง
รู
ไปแอบ้รู้ไปเขาเรียกไปแอบรู้มา
เหรอ
ครับ
แอบส่องมาพี่
เหรอ
ใช่
อืม
เกินๆหน่อยเอาไม่ต้องบอกคู่ก็ได้ว่าคู่ใครแต่เกินๆหน่อยว่าน่าจะมีประมาณไหน
คืออยากมันตามคอนเซปต์อะพี่แจ๊คคือเหมือนกับ
คู่โซนคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
รุ่นพี่ใช่ไหมมันก็จะมีความแซบด้วยคอนเซปต์อะไรอีกนะมีคู่มีโซนก็คือเรามี
อืมใช่ อ่าใช่คู่แซบ
คู่กาด
คู่แซ่บคู่ซนคู่กัด
คู่กัด
แล้วก็
อืม
คู่เซ็กซี่
อ่า
คู่เซ็กซี่
คือจะตามนั้นเลยพี่เราจะพยายามไปตามนั้นเลยเพราะว่าด้วยความที่ศิลปินค่อนข้างจะออกมา character จะชัดเจน
character ชัด
ชัดเจนแต่ละคนแต่ละคู่นะฮะเขาจะมีคู่แซบคู่ซน
มากใช่ ครับ คู่กับ
คู่กัดแล้วก็
อืม
คู่เซ็กซี่
เซ็กซี่
อย่างมาวิวกับเบนนี่เป็นคู่สน
คู่เซ็กซี่ครับ
เป็นคู่เซ็กซี่ครับ
คู่เซ็กซี่ คู่เซ็กซี่เหรอโอเค งั้นช่วยแสดงความเซ็กซี่โชว์ในรายการนี้เราหน่อย
ล้อเล่นครับผมล้อเล่นล้อเล่น
ให้เราดูกันหน่อย
ไม่ได้นัดครับเมื่อสักครู่นี้
ครับผมดีครับจังหวะดีมาก
ทั้งสองคนมีความอยากเซ็กซี่อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานเรานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้ว
ครับผม
ฝากนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเพิ่มเติมด้วยนะฮะจะเป็นท้าพิเศษทั้งสองคนได้มีโอกาส
ไม่ใช่น้องเขาเป็นคู่
นะฮะ
ใช
โซน
เอาเหรอ
คู่โซนเป็นคู่โซน
่
ใครจะไปรู้ล่ะ
อ่ะไม่แน่นะ
แต่ก็ตอบพร้อมกันขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่แน่นะ
ใครจะไปรู้ล่ะเกิดมาชุดเป็นหนามเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ
เว้าหลังนี้
อืม
นะ
เออ
นี่มาถึงตอนนี้ก็เชื่อ
ครับ
ครับ
ว่าทุกคู่คงจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างหนักเลยเพราะนี่เป็นคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อีกคอนเสิร์ตหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปีล่ะนะครับที่แฟนๆของ
ใช่
AF จะได้มาเจอกัน
ครับ
ใช่ครับ
เจอหน้าค่าตาแฟนๆด้วยกันแล้วก็รวมถึงคนที่เขารัก
อืม
ครับผม
ทั้งหมด 4คู่ในครั้งนี้
ครับ
ใช่
นะฮะนี่ step ต่อไปนะฮะเตรียมงานทุกอย่างและเมื่อกี้บอก production ไฟแสงสีเราจะอลังการ
เตรียม
ครับ
สุดๆนะฮะ
ซ้อมละ
ตอนซ้อมล่ะ วีรกรรมอะไรที่เราเห็นเราหรือว่าเกิดขึ้นบ้างอะไรใครยังไงบ้าง
อ่า
เอาพูดเรื่องที่พูดได้นะ
มีวีรกรรมเจ็บๆแสบๆของแต่ละคู่ไหม
เนี่ยอย่างคู่ซนนี่เป็นไง
ตอนซ้อมนะอันนี้
เอาเป็นว่า
มันไม่
ของเราอ่ะตอนซ้อมไม่มีปัญหามันมีปัญหาตอนคุยตอนปรึกษากันพี่คือแบบ
ว่า
ไอ้นี่ก็ไม่มีปัญหากลายเป็นผมมีปัญหาคนเดียว
ทำไม
จริงๆก็คือเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่เพียงแค่ผมอ่ะ
มีแหละ
คิดออกพอมัน
ถ้าเป็นผู้ว่ามีแหละมีปัญหา
เอา
มี
ตอนนี้มีปัญหาอยู่
เหรอ
ครับมีครับผม
คือเบนมันเป็นคนที่พอคิดออกเอ้ยพี่ผมว่าเพลงนี้ดีกว่าว่ะสักพักหนึ่งเฮ้ยพี่ผมว่าเพลงนี้ดีกว่า
เอ อ คือทุกเพลงดีไปหมดเลย
มัน
อยากลองทุก
พวกพี่
แทบจะเอาค่ายมา
เพลง
อืม
อยากร้องทุกเพลง
ใช่คือเอ้ยเพลงนี้ก็ดีเพลงนั้นก็ดีเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่
เรารู้สึกว่ามันเพลงควรจะแบบ
อ่า
นึกออกไหมคือเราชอบเพลงนี้ก็ดีเพลงนี้บางเพลงนะพี่คนนู้นไม่ชอบเรายังแบบเราชอบเลย <laughs> เราขอดึงมาได้ปะ
เราชอบเรา
ถ้าเกิดเบนซ์ร้องตั้งแต่5 โมงเย็นถึงตี 4วันหนึ่งได้เบนซ์จะทำนะฮะ
เบนจะทำครับเบนจะทำ
ร้องยาวใส่เพลงทุกเพลงเข้าไป
5 โมงเย็นถึงตี 4น่าสนใจนะฮะ
เตรียมน้ำผึ้งมะนาวให้ด้วย ครับ
ครับผม
เอาเป็นสักหลัง4 ทุ่มได้ไหมฮะ เดี๋ยวเราเปิดสตูตรงนี้ให้ถึงตี 5
แล้วอยากร้องเพลงอะไรก็ร้องไป
อ๋อ
ร้องไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องรอไว้ให้
เลยคิดอะไรออกก็ร้องไป
อ๋อจริงเหรอครับ
นะฮะ ก็ร้องไปเรื่อยๆ
ดีครับ
แล้วก็ เบนก็ร้องมาริโอขึ้นไปเปิด
ใช่
backing track ครับสองคนก็สองคนให้จนถึงตี
อ๋อ
5เลย
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
กล้องตั้งยาวเลยตากล้องกลับบ้านนะครับผม
ได้ครับ
พวกพี่จะอยู่ดูใช่ไหมครับ
กลับบ้านเหมือนกันครับผม
กลับบ้านกัน
พี่อยู่ดูพี่อยู่ดูที่บ้าน
พี่แจ็คอยู่ใช่ไหม
อ๋
อยู่ดูที่บ้านให้
อยู่ที่บ้านนะครับผม
เดี๋ยวรอดูที่บ้านให้
อเดี๋ยวนี้เขามีไลฟ์ดูที่บ้านได้
อ่าใช่
เอ้านี่ก็ไลฟ์ครับผมนี่ก็ไลฟ์อยู่
ใช่กันอะไรไม่รู้เหรอ
ต่อได้
รายการสดเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ย
ครับผม
ไม่เขามีไลฟ์ใน Facebook ไงเดี๋ยวนี้
อ๋ออยากไปไลฟ์ใน
อ๋อ
Facebook ด้วยนะฮะ
ใช่
ดูไลฟ์นี่ก่อนดีกว่า
ถูกต้อง
อ่ะมาพูดถึงการได้ร่วมงานกับพี่ๆ AF คนอื่นๆบ้างดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับผม
กดดันไหม เรา
ในงานนี้
ก็กดดันไหมอะครับ
คู่ล่าสุดอ่ะ
จริงๆจริงๆรุ่นพี่เขาเก่งอยู่แล้วพี่แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนะเราต้องแบบขึ้นแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตแรกด้วยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันรู้สึกนะพูดถึงคอนเสิร์ตจิ้นจิ้นฟินฟินแบบเนี้ยส่วนใหญ่พอเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่รุ่นพี่เราอ่ะ
อ่า
อืม
เขาก็จะมี trick มีแก๊กอะไรของเขาที่แบบ
อ
รับ
ืม
อ่าใช่
รองว่ายิงไปนี่กรี๊ด
อ๋
เก๊เก๊ใช่
ถล่ม
อ
ของเราเองก็ต้องอย่ายอมนะ
โอ้โหอันนี้เราคิดไว้อยู่แล้วครับว่ามันต้องมี
อืม
ปล่อยยิงฉุบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆนะพี่
นึกภาพถ้าเป็นแบงก์กับแจ็คสิครับผม
เอา ก็ครับผมนะ เอายิงฉุบถอดเสื้อ
อ่า
ครับ
นี่ฮะพอกระเป๋ายิงฉุบปั๊บใครแพ้ส่งเอ็นเบนเข้ามาเลยครับยา
ยา
ครับผม
นะครับผม
เห็นภาพเห็นภาพ
ถ้าเป็นมาริวกับเป็นนี่ยังน่าดู
เออ
ไม่ก็อาจจะมีแบบโชว์ความเซ็กซี่แบบซิกแพคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ยไม่แน่
ใช่
เรียกว่าเปรี้ยวกันเลย
ไม่ทันแล้วเฉพาะไอ้เป่ายิงฉุบถอดเสื้อนี่ก็ติดเลทมาก
ไม่แน่ เลย
ครับผม
เออ
ครับ
อ่ะนะสุดท้ายตรงนี้นะครับอยากให้สองคนฝ่ายสักครั้งหนึ่งตอนนี้ใครยังไม่มีบัตร นะฮะจะจับจองเป็นเจ้าของจะซื้อหากันได้ที่ไหนอย่างไรนะครับสำหรับ True Move H Present Virgin AF Virgin Fin Concert
ครับผมก็ง่ายมากคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับถ้าหาบัตรกันยังไม่ได้นะครับไปซื้อได้ที่
ใช่
All Ticket นะครับหรือว่า 7-Eleven Counter Service ทุกสาขาครับ
ใช่ครับแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
นะฮะ
จะบอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่รวมเหล่าบรรดาคู่จิ้นนะครับที่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคู่เต๋าคชา
ใช่
เอมน้ำไบเนสแล้วก็คู่ใหม่ของ
ตำนานเลยอะ
ใช่ของพวกเราอย่างนี้ก็ มันจะต้องมีทั้งความสนุกเฮฮาหรือมีความเศร้าปนในนั้นรับรองได้ว่าไม่เสียดายตังค์แน่ๆครับ
ใช่ครับผม 18 มิถุนายนนี้ครับเจอกันแน่ที่ธันเดอร์โดมนะครับผม
ใช่ ครับ
ประตูเปิดกี่โมงนะ
5 โมงเย็นครับผม
5 โมงเย็นครับผม
อย่ามาเลทกว่านั้นนะฮะ
ครับผม
ถูกต้อง
นะฮะ
ครับ
บัตรนี่มีหลายราคานะครับตั้งแต่ 1,500 2,500 3,500 แล้วก็
ใช่ และ 5,000 บาท
5,000
5,000
ครับ
พิเศษ
5,000 นี่เป็นแบบ
ผม
special
ใช่
เป็นแบบ limited
แทบจะขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยกันเลยพี่
ครับผม
limited seat ยืนบนเวที
อ๋อ
ขนาดนั้นนะครับผม
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นนะ
แต่ว่าใกล้มาก
เด้อ
เดี๋ยวจินตนาการว่าได้ยืนบนเวทีด้วยนะ
เออ
อ่ะมาดูผู้โชคดีกันดีกว่าที่ได้รับของรางวัลจาก
อาพูดได้ดี
ทางทรูเราไปครับผม
บัตร 2,500 นะครับผมนะฮะ
อืม
2,500 2 ใบ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนพลอยใส่เลย
นะฮะ
ไม่ใช่
ให้เลือกเลยไหม
ต้องเลือกต้องเลือกต้องเลือก นะฮะ
เบะ อันนี้คือเลือกยังไงครับ
อันนี้ชอบพี่ชอบแต่งเป็นกัปตันอเมริกา
เลือกตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้ชอบเป็นกัปตันอเมริกา
มีอะไรบ้างครับผม
อืม
นะฮะ
สยามเด็กเล่นพลัสนะครับอยากให้มาริวกับเบนซ์แต่งตัวเป็นการ์ตูนอะไรกันนะครับผม
เฮ้ย มีฮิปโปด้วยอ่ะ
ไหนเริ่มจากตรงไหนครับ
อยากให้มาริวแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกาแล้วเบนซ์แต่งตัวเป็นไอรอนแมนอ่ะ
อ่า
อันนี้หนึ่ง
อ่า
นะฮะมาริวแต่งตัวเป็นทอเบนซ์แต่งตัวเป็นเดอะฮัลค์
นี่
อยากให้มาริวเบนซ์แต่งเป็นโดเรมอนกับโนบิตะ
ครับผม
นะฮะ
นี่ก็น่ารัก
โอ้ยนี่หนักเลยอยากให้แต่งตัวเป็นมูมินคู่นี้
น่ารักนะ
ชอบตรงเป็นเซเลอร์มูนเนี่ยพี่แล้วมูนยาวมากเลย
นะฮะวันพีซ นะฮะ
อ่าฮะ โอ้นี่จินตนาการภาพตาม
กัปตันอเมริกากับสเมิร์ฟ
เฮ้ยเสมอน่ารัก
อันนี้มีให้กล้วยเป็นกล้วยหอมจอมซนด้วย B1 B2
เว้ยจอมซน B1 B2
แต่งเป็นแฝดกัน
โนบิตะโดเรมอน
หน้าเหมือนกัน
อืมเออน่ารักน่ารักน่ารัก
นะฮะลงมาเลย
มาเร็ว
นะฮะ
โอ
ทำไม้
กัปตันอเมริกา
โอ้ สงสารเลยมาริวเป็นกัปตันอเมริกาแล้วเบนซ์เป็นสเมิร์ฟ
แล้วเบนซ์เป็นสเมิร์ฟอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องทำอะไรกับเบนซ์ขนาดนี้ด้วยอ่ะฮะ
นี่สองคนแล้วอ่ะ
เนี่ยน่ารักมากเลยเสมอ
ไม่เขาเห็นเบนซ์เขาตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างงี้
อะไร
มาริวแต่งเป็นหมีภูเบนซ์แต่งเป็นพิกเลต
เฮ้ยพิกเลตตัวเล็กๆเหรอพี่
ใช่เอาอีกแล้วเบนซ์เนี่ย
พิกเลตเป็นเขาเป็น
<laughs> ตัวเล็กอีกแล้ว
นี่คืออะไรครับ
สัตว์อะไรนะพิกเลต
การ์ตูนหมูกระต่าย
นะฮะ
ใช่ปะ
เป็นโคนันกับจอมโจร
เป็นโคนันกับจอมโจร
เฮ้ยชอบคนนั้นผมชอบคนนั้นมาก
นะฮะโคนันจอมโจรแต่งเป็นลิงได้ไหมคะลิง
หมายถึงทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่นะฮะ
ดูซนดูซน
นี่แต่งเป็นกัปตันอเมริกานะครับผม
อ่าฮะ
อันนี้มีเซเลอร์มูนมาเยอะเลยนะฮะ
นี่เซเลอร์มูนแดงเบนซ์แต่งเป็นเซเลอร์มูนเขียวนะ
ลงมาอีกลงมาอีก
เขียวเออครับ
ลงมาอีกครับลงมาอีกลงมาอีก
พอแต่ง
มาริวกับเบนซ์ชอบอันไหนบอกได้เลยนะครับผม
แล้ว วิญญาณเข้าด้วยไง
กระต่ายโคนี่กับเรา
คนนั้นจะเป็นผู้โชคดีเลยนะเลือกเลยเลือกไหม
เลือกเลยครับ
เลือกเลยดีกว่าครับ
เป็นกระต่ายโคนี่กับหมีบราวน์เซเลอร์มูนแบล
ไปจิ้มเลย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 
เอาอันไหนอะไปดูดิ
ไปจิ้มไปจิ้ม
แฮร์รี่พอตเตอร์กับ
ไปจิ้มที่หน้าจอ
รอนวินสลีย์
เฮ้ยอยากเป็นแฮร์รี่
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เลือกได้แค่
เดี๋ยวนะฮะ
สองคนเลือกได้คนเดียวใช่ไหมพี่
เรียกคนเดียวครับคนเดียวครับ
อ่ะหลบกล้องพี่หน่อยครับกล้องพี่จะได้ดูด้วย
ตอน นี้ให้เลือก
อันนี้เป็นแบบก็จะแบบสกรีน
ตอนนี้เลือกเหมือน ทัดจากข้างหลังผมนะฮะ ตรงไหนฮะ ลองดูที่จอเลยลองดูที่จอ
จริงๆ ไอ้นี่ก็ ดีนะ
นะฮะ
รักนะเต่าคาชาซูชิ
เดี๋ยว ไม่ไปยุ่งกับเขา
อย่าไปยุ่งกับเขาดิ
ซูชิมาอีกแล้วเหรอวันนี้
ทำไมอ่ะ
เอามีคนเขียนมา
ช่างเขา
เลื่อนลงมาหน่อยได้ไหมพี่เลื่อนเอ้ย
เลื่อนลงมาหน่อยเลื่อนลงมาหน่อย
เลื่อน
เอางี้พี่เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป มิกกี้กับมินนี่
นั่นแหละลงมาครับพี่
ใส่ถูกโคตรเท่
ไอ้นี่ก็ดีนะเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนวิสลีย์เหรอจะแต่งเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
เออ แต่มัน หน้าเราไม่ไปอย่างนั้นเลย
เฮ้ย แต่ชอบ
จนกว่าเราจะได้ผู้โชคดีตอนตี 2 นะครับ
ครับผม ก็บอกแล้วสองคนนี้เขาจะไลฟ์กันตี 4พี่
จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ลงมาอีกครับพี่
เป็น
ครับผมนะฮะ
มาริวแต่งเป็นหมีภูกับพิกเลตน่ารัก
และประกาศรายชื่อผู้โชค
ไอ้
น่ารัก
ดี
นี่น่ารักเหมือนกันเนี่ยโดเรมอน
ในปีหน้านะครับผมนะฮะ
สเมิร์ฟเป็นกัปตันอเมริกาไหมกับสเมิร์ฟ
ก็ขอให้
คอนเสิร์ตจะเริ่มเดือนมิถุนายนนี้ครับ
พี่ก็บอกว่า ปีหน้า
เล่นแล้วนะได้ยัง
เอาเป็น
เดี๋ยวเพิ่งดิอันนี้ก็ดีนะ
ยังนะฮะยังนะฮะและ
ตามสบายฮะ
แน่นอนนะครับ
โดเรมอนกับโน
นี่
ใคร
บิตะ
ไหมนี่ไหม
ที่อยากได้บัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ VerrginFinCon นะครับอย่าลืมครับ
เป็นสเมิร์ฟ อ๋อก็ได้เป็นสเมิร์ฟชอบสเมิร์ฟแต่เขาอยากที่รักที่เราชอบอ่ะ
All Ticket
ก็มา
อ่า
Thailand นะครับ
เลยชอบกัปตันอเมริกาเป็นชอบ
ไป
โอเค
สเมิร์ฟ
ที่เคาน์เตอร์
งั้นเลือกคนนี้แล้วกันเนาะ
คนนี้
เซอร์วิส
อ่า
ทุกครั้งทุกที่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
คือเสร็จละ
ครับพี่ครับ
พี่แจ๊คได้แล้วครับ
ทุกสาขาได้เลยนะครับ
ได้แล้วครับพี่
ได้แล้วครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อพันพัสสอน
คุณพันพัฒสอนครับผม
พันธสร
ประมาณสอนนะครับ
สอนเหรอ
สุวรรณเขต
สุวรรณเค
อืม
ออกมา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 แล้วก็จะ
ให้
ครับ
ก็มองไม่เห็น
นะ ให้มาริวแต่งเป็นกัปตันอเมริกา
ใช่
ครับ
ส่วนเบน
และให้เบนซ์แต่งเป็นสเมิร์ฟ
เสมอถูกต้องครับ
นะฮะ
นี่
ให้เพราะว่านะฮะสงสารเบนซ์
ไม่เพราะเบนซ์เป็นคนเบนซ์ชอบตัวการ์ตูนถ้าชอบที่สุดก็คือสเมิร์ฟ
ใช่
จริงเหรอ
มาริวชอบที่สุดก็คือกัปตันอเมริกา
อันนี้เขารู้อยู่แล้ว
เยี่ยมเลยน้องเขารู้
นะฮะรู้จริงนะครับก็รับไป
ใช่
2,500 บาท
สองใบ
ยินดีด้วยครับผม
เย้
เอาไปเป็นกัน
ครับผม
ช่วงหน้าเดี๋ยวโชว์สดครับมาริวกับเบนเอาเพลงมาฝากด้วย
ใช
ถูกต้อง
่
โอ้โหเรา sound check เพราะมากเลยนะซิงเกิลใหม่
ครับเพลงซิงเกิลใหม่
ครับผม
ของเรา
ครับ
ใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวติดตามสดๆที่นี่นะครับหลังงานจาก Tonight Alive นั่นเองครับเพลงนี้ Drive เดี๋ยวกลับมาสดๆครับในสยามเด็กเล่น
Right. Plus.